สวัสดีค่ะ Mindphp นะคะ วันนี้เราก็จะมาแนะนำตัวฟีเจอร์สินค้าล่าสุดนะคะในตัวเว็บไซต์ E-Commerce ที่สร้างด้วย Component Joomshopping Thai Edition กันนะคะสำหรับตัวฟีเจอร์สินค้าล่าสุดนะคะ ก็จะเป็นฟีเจอร์ที่ไว้สำหรับแสดงตัวสินค้าที่มีการอัปเดตล่าสุดของตัวเว็บไซต์ E-Commerce นั่นเองนะคะสำหรับตัวฟีเจอร์นี้นะคะ เราก็สามารถที่จะปรับแต่งตั้งค่าการใช้งานต่างๆ ให้ตรงกับความต้องการของเว็บไซต์เราได้นะคะสำหรับในส่วนของสินค้าล่าสุดนะคะ เราจะใช้ตัวส่วนเสริมเข้ามาช่วยนะคะ ให้แสดงตัวสินค้าล่าสุดก็คือตัว Joomshopping Last Product หรือว่าตัว Jshopping Last Product นั่นเองนะคะ ซึ่งจะเป็นในส่วนของส่วนเสริมที่เรียกว่าโมดูลนะคะ การตั้งค่านะคะ ก็อย่างเช่นเราสามารถตั้งค่าแสดงจำนวนสินค้าได้นะคะ ว่าเราต้องการให้แสดงสินค้าล่าสุดในหน้าเว็บจำนวนกี่สินค้านะคะ หรือว่าจะเป็นหมวดหมู่ที่ต้องการให้แสดงนะคะ เราก็สามารถที่จะเลือกหมวดหมู่ได้เช่นกันนะคะ ว่าต้องการให้แสดงสินค้าล่าสุดหมวดหมู่อะไรบ้างนะคะ หรือว่าจะแบบเลือกอาการแสดงตาม ไอ ดี วันที่ หรือว่าการแก้ไขนะคะ หรือแม้แต่ในส่วนของการโชว์รายละเอียดของสินค้านะคะ เราก็สามารถที่จะกำหนดค่าต่างๆได้นะคะ อย่างเช่นรูปภาพนะคะ เราก็สามารถที่จะกำหนดให้แสดงได้นะคะ พวกราคาสินค้ารายละเอียดและสินค้าต่างๆนะคะ น้ำหนัก การจัดส่งนะคะ ในส่วนนี้ก็สามารถที่จะกำหนดให้แสดงได้หมดนะคะ ก็สำหรับตัวสินค้าล่าสุดนะคะ ก็จะเป็นส่วนหนึ่งของตัว Component Joomshopping Thai Edition นะคะ ที่สามารถที่จะโหลดไปใช้งานนะคะ เพื่อใช้เพิ่มคุณภาพให้กับตัว Joomshopping Thai Edition นะคะ ให้สามารถทำงานได้หลากหลายนะคะ ถ้าเกิดว่าใครยังไม่มี หรือว่ายังไม่ได้ติดตั้งตัว Joomshopping Thai Edition นะคะ ก็สามารถที่จะ Download ไปใช้งานได้ฟรีนะคะ เพื่อทำการสร้างเว็บไซต์ขายสินค้าออนไลน์ได้ค่ะ